โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันไชน่ามาสเตอร์ 2023 รายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 750 วันที่ 21 พฤศจิกายน เป็นการแข่งขันรอบ 32 คนวันแรก เวลา 8:50 น.คู่ที่ 2 คอร์ต 1 จิวลลิรัตน์ชัยวันมือ 71 ของโลก พบกับอันเซยองมือ 1 ของโลกจากเกาหลีใต้ เวลา 12:10 น.คู่ที่ 6 คอร์ต 2 ประเภทคู่ผสม เอ็มสุภักดิ์จอมเกาะกับเฟรมสุพิศราเพียวสามพราน คู่มือ 16 ของโลก พบกับเดยันเฟอร์นันเซียกับกอเรียเอมานูเอลวิจาจ้าคู่มือ 17 ของโลกจากอินโดนีเซีย เวลา 16:20 น.คู่ที่ 11 คอร์ต 1 ประเภทหญิงเดี่ยว เมสุภธิดาเกตทองมือ 15 ของโลก พบกับไทซื่ออิงมือ 4 ของโลกจากไต้หวัน